สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก นี่ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง สาวจันเข้าครัว เอาลงโลดแม่จัน มันฮ้อนแหละ
กินเบิ่งดูมันเปื่อยส่ำใดแล้วตัวนี้ ให้ตัวนี้สุกซะก่อน จั่งตักมาลงตัวนี้ ย่างกะวิน โอ้ กูลงอกห่างวิน
เอาน้ำข้าวปุ้น เฮ้อ
สงสัยอยู่ โอ้ ไปถอนนี่ไหลโลดแหละ
ถอนนี่ไปทางใหม่โลด
ถอนนี่ไปบักทางมาบักเตือกโลด แกงบ่มีแล้ว
มาบักเตือกพุ้น
แกงหม้อที่สองของเฮ็ดอีกบ่มีนะบาด
<laughs> ซิมมาได้มีแต่แซ่บกับแซ่บโลดบ่
อันใดก็แซ่บ
ลงมันพอแล้วนะ จั่งขะล่น มันบ่ทันพอไหม้พอหมังดอก
บ่ได้ย่านมันไหม้ ขะล่นเบิ่งจักหน่อยมันบ่หลาย
ว่าจะเอาตัวนี้ผสมเด้
ย่านมันหลายโพดนะ แกงให้หมดนะ
เออ เอาผสมแล้วก็เอาตัวนี้แกงเอา
ตัวนี้บ่ต้องแกงเลย ต้มแซ่บ เอาไปเฮ็ดไรนี่นะ แกงสองหม้อนี่พอ
ตัวใด
นี่หม้อสุดท้าย เป็นหยัง มันก็ยายเป็นหยัง พวกเป็นวินเลย เป็นได้จังได๋เลย
อันนี้แกงอยู่ทางนี้พี่น้อง
เป็นหยังอยู่
หยาบก็เอาตัวที่มันสุกก่อน จั่งมาตัก สวยเลย
ตอนมันก็บ่ได้เหม็นดอก มัน
แน่ โอ้ย
ตอนมันก็โอเคอยู่ ขนาดมันสุก มันได้สิได้ทุกหน่วย มันก็คือสุก
แต่เฮาปรุงได้เลย พอแล้วเฮ้ย
เอาถ่านใส่ เอาฟืนใส่ไว้
มันใส่บ่ได้นี่ บ่ทันได้เบิด บ่คุ้ม
โอ้ย มันบ่ทันหมกทันใจนะ เออ มันเต็มอยู่นะ
คันว่ามาบอก
คีบขึ้นใส่ในต้มตกลงนะ ใจฮ้อนกว่าไฟเลยเด้อ มันแจ้ง <laughs> มันแจ้งแล้วใจฮ้อนกว่าไฟ มันแม่ครัวกะ
ปรุงบ่หม้อข้าวปุ้นข้างไว้นี่บ่
นั่นน่ะ โอ้ย ได้อยู่ดอก
ใช่
คันสิเอาจนเอเละมันกะ
คันอันนั้นบ่ว่าเลยสิบ่เละเละไปเตี้ย
ฮะ
คันบ่แยกนะพอดี
ตัวนั้นมันขุ่นโพด
ฮะ
ตัวนั้นมันขุ่นแฮง
ได้จังว่าจะเอามาลงกัน เขี่ยถ่าน
คันปงได้กะปงหมดเลยเฮ้ย
เตรียมสิอันนั้นน่ะ โต๊ะตั้งไว้แล้ว
คันสิปงกะปงหมดแล้ว เอาโต๊ะนี้โต๊ะ
เอาไปล้างหม้อนะแม่ ไปเทออกนะ
นี่ โอ้ย รถก็รถหัว
จะเราโทรหาพ่อป่อง
แล้วได้สิโทรหาพ่อป่อง อันหยังน่ะ ตั้งคนละข้างบ่
ดึงไปทางเจ้าพุ้นซะ
หึ หึ อยากกินน้ำ
เนี่ยเสร็จ
บ้านนั่นนี่ก็ตั้งเตาไว้นี่ก็เป็นเนาะ
มันบ่มีเห็นไหมซะ
หึ
ให้บ่หน่อยเขาไหมแล้วมันไฟ
บ่เอามา
อาบน้ำ เมือเด้อ เมือนำพ่อใหญ่เด้
อา
บน้ำอยู่พี้
จับแม่พ่อตา หม้อสิพี่
อาบน้ำ
สบายดี
ซอยกันจับ
เข้ากันอันนี้บ่
เอาบ่ไหม้ดอก ต้นน่ะของแนวเฮาเอาซี้นใส่แล้ว
แม่น
มันบ่กล้ามก้นมัน
อันนั้นน้ำบ่อยากหลายแน่
เอาซี้นลงแล้วน้ำใส่ น้ำเก่าเด้
มันกะติด อันนั้นคนได้ทีแรก
หม้อแกง ป้าโตเบิ่งเด้ บาดเมื่อคืนนี่เสี่ยวอยากเมือกะดึงไว้ เฮาละซ้อมหัวซุเพิ่น ผู้นี้ลอยแล่น ผู้นั้นกะแล่นโลด ผู้นั้นกะ <laughs> สองคนน่ะบ่ได้หยัง ว่าตั้งต่อยามกันละจ่องกันไว้ตัวเอง
ไปได้หนึ่งก็บ่ได้
เออ บ่แล้ว ลอยสิลอยน้อยหนึ่งก็บ่ได้ ผู้นี้แล่นกะเหยียบโลดทางนั้นกะ <laughs> ตัวเองว่าสองคนน่ะบ่ได้หยัง ตั้งต่อยามกันตัวเองว่า
นอนอิ่มบ่ เห็นเจ้าหลับโดนอยู่
นี่แหละผู้นี้สิแล่น ผู้นั้นก็เหยียบโลด เฮาหัว เฮาเห็นเพิ่น เป็นตาหัวว่าเบิ่งแน่ เว้ากับอ้ายว่าเบิ่งแน่ สองคนเป็นตาหัวแล้ว ผู้นี้แล่นมันก็ลิบโลด มันก็นำจ่องโลด
เอาบัดเฮาสิได้โอกาส บัดเฮาหาผู้ชายเอารถเขาออกบัด
เออ
เอารถไปให้แน่ ว่าได้โอกาสแล้ววะ เอารถไปเมียให้พูดได้ บ่ได้แม่นใกล้เด้อผู้ ตู้ทางออก
เฮ็ดคอยจอบๆ ลอยโลดบ่
คันอันนั้นแหละมันก็สิบ่ได้เมือได้รถไปอยู่พี่
ฮะ เงี่ยง
จักเห็นตา ก็ทำเอง
เห็นจำชื่อมัน
ช่างแต่งหน้าเพิ่นแม่น
จำมันปากมัน
ตาเฮาเห็นหน้ากันแล้ว
ช่างแต่งหน้าเพิ่นเจ๊สุย แม่เฒ่าจนบ่จื่อ
ได้
ไผอันน่ะไผอันน่ะอยู่
บ่ได้เห็นมัน
บ่ได้เห็นมันแล้วอะ
เห็นก็บ่จื่อ ไปเฮือนโคกหน้าก็บ่จื่อจ้ะ
เขาดอกว่าบ่เห็นเลย
นี่น่ะ อีเบ้านี่น่ะ ไปเฮือนก็ไปผู้ชายไปทาง มันบ่จื่อมัน
ติช่วยกันเด้อ ช่างจำเป็นแล้วเนาะ
ช่างจำเป็นบ่ต้องตินะ งามว่า
สีซบก็ได้ ก็เฮ้ย อยากถืกซบเด้
เตี้ย
สวัสดีพี่น้อง
แต่งเจ้า
หยัง
ว่าอยากให้เจ้าจับกล้องให้กับป้าดี
เออ โธ่ เดี๋ยวไปส่งอันนี้ก่อนนะ
เออ เอาไป
จี่แล้วแม่เฒ่า จี่แล้ว จี่แล้ว ต้องห่วง
มาเองบ่ พี่ข้างในพี่ยัง
เองแหละเราอะ ผู้ข้าสิกินดอกซะ
บ่งัวก็บ่กิน บ่อยาก เฮ็ดหลายมันก็เบื่อเนาะ ซิมเบิ่งในแกงเค็ม
เมือเลยเด้ หลานเมือเลยเด้ หลานเมือแล้วก็บ่ตะ
จังสิได้ยอม บ่ต้องมาบอกดอก
หลานเมือแล้วมันบ่อยู่ มันอยากเล่นของเล่นมัน <laughs> มันเลยบ่อยู่ อยู่เฮือนนะพ่อใหญ่ ให้เด็กน้อยมา
แม่ถุงยาง
เอาไปไหน ทำนี่พ่อบ่เฮ้ย
หลายคนหลาย นี่น้ำมันนี่เอาถุงห่อนี่ไปใส่
พวกเขาลงปุ๋ยเขา
ไอ้ดอก หั่น เออ ไปบาดนี้นะ ทันใจ
เฮ้ย เอามาในจองกูน่ะ
เอา
เอาเลย
ถือมาแล้วทวงคืนนี่บ่
มาก็มาสวย
เอา เอา <laughs> โทษกันอีก
มีหมากเล่นเฮิมอยู่แถวนี้มาใส่
เอ้า โตข่อยซอยอาหารได้ซะ เห็นอาหารแล้ว เฮิมบ่เฮิมก็อันนั้นแหละ
ใส่มันอยู่บ่
ใส่จากใส่ก็ใส่สองสามหมาก
สอง สาม สี่
แขกกำลังมาแล้วเด้อพี่น้อง ผิกแล้ว รถสิให้ปิ้นอยู่เรื่อยๆ มันก็บ่สุกบ่ใสแหละ จักหน่อยก็ให้นอนลงแหละ สิค้างใส่หัวใจนี่ ห่วย ยากหลาย ถ้ามันบ่สุกแล้วระวัง เบี้ยสิเอาเบี้ยหายลงคออีกจักหน่อย มันบ่ทันอันนั้นเด้ มันบ่ทันลงแข้ง <laughs> เออ สั่งอัน สั่งแม่ก้อนมาหายเบี้ยลงคอคือเจ้าแหละ
หาเหนียวซะน่
ะ เอ
อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เหล้าน้ำ เออ เหล้า
แขกกำลังมาพี่น้อง
โล โล โล
มันเย็นแล้วไปแช่
โล โล
อันนี้ไปแล้วเด้
ทางใดล่ะวะ
เพิ่มแล้วนี่ไปแช่ตู้เย็นตู้
พาขวัญเพิ่นเตรียมพร้อมแล้ว
โล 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 โล
งามแล้วได้บาด
โล โล หนึ่ง สอง สาม โล โล หนึ่ง สอง สาม สี่ โล
ช่างจำเป็นก็แต่งงามอยู่เด้
โล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
น่ะ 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 เอาบ่เฮ้ย เปิดบ่ ฮะ หลอดบ่
โล
เพราะว่ามันคนมันจะมักเลาะแน่บ่ ย่านลูกค้าบ่อยากถ้าปานใดบ่
โล หนึ่ง สอง สาม สี่ โล หนึ่ง สอง สาม โล หนึ่ง สอง โล หนึ่ง สอง
เดี๋ยวเด้อ เพลงยังเพิ่งเปิด
โล โล หนึ่ง สอง โล หนึ่ง สอง โล หนึ่ง สอง สาม สี่
โลแต่งเองพี่น้อง
หนึ่ง สอง
บ่ได้จ้าง
โล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ป้าหาบ่เห็นถุงนะ
โล
โอ้ เนี่ยป้าไล่ผมเลย
จ้างกะ
สั่งเอาเป็นสเปรย์หน่อย ที่ฉีดปืด
น่ะ สเปรย์ก็ได้ว่าซั่น
โล โล
เฮ้ย บัดแต่งแล้วมันงามกว่าช่างอีกได้เฮ้ย แต่งแล้วละงามกว่าช่างได้ <laughs> ตายเลย
สีมาให้ความบรรเลงเด้อบัดนี้เนาะ ทางอาจารย์คำโก
ว้าย
เลิศค่ะ สวยกว่าอันนั้น สวยกว่าคนแต่งแล้วเด้อจ้า
โอ้ย ยังไม่ฝากเลย
อืม
เอาบ่จ้า
ดูไป ดูไป
มีแต่เลือดเรื่อยเลย งามจักกี่ล้าน
อืม
คนขี้ร้ายก็งามแบบนี้นะ สเปรย์ให้ผู้สีหัวมึงมันลงสีเพื่อน ลูกป้าเพื่อนเขาก็ไอ้หาเดือนนึงมีแต่เงินทั่วตลอด
อืม
ผมไปยกขึ้นหน่อยแล้วบนหัวผมไปกี่ครับ
ผมหล่น หล่นอีกขยาอยู่บ้าน
ผมไปกี่เต็มที่
หล่นอีหลีล้อผม